ขอใช่ไหม ทำนึงนะ
หลายๆอัน
เอ๊ะทำไมยังไม่ยุบ อะไร
ไม่กระเป๋ามาไปทะเลมันเค็มหน้ามันจะ
แม่เจ้าของไม่เก็บแล้วขนละมุน
มันโดนเกลือไง
โดนเกลือแล้วหน้ามันจะบวม
เขียว
เหมือนเวลาได้น้ำเกลือไง
หน้าเข้าไฟก็เราก็ต้องอยู่ข้างในสิถ้าอย่างนั้น
เข้ามาหน่อยก็ได้
เอียแล้วอ่ะ เขาก็เอว มาแบบเราเลยพี่
พรุ่งนี้9 โมงบางประกอบ9 อินเตอร์เนชั่นแนล
มีไนท์ป่ะ
ครึ่ง
ของไบร์ทอะ
ก็ไม่
ของนี้มีไนท์ป่ะ
โทรศัพท์พี่ล่วง
มีไนท์ป่ะ
มีไนท์น่าจะไนท์หลอกแหละ
ไนท์หลอกอีกแล้ว
โอ้ยลงมามันคุมผ้าได้
แค่ปิดม่านก็มืดแล้วเฮ้ย
เพราะไนท์ตั้งแต่ ไนท์ตั้งแต่คิวแรกๆก็แสดงว่าคุมผ้าแล้วแหละ ใส่ไนท์ไปถึงไนท์จริงมั้ง เฮ้ยต้องมีไนท์จริงว่ะเพราะต้องวิ่ง หน้าโรงพยาบาลด้วย
วิ่งหน้าโรงพยาบาล
เขาก็คุมผ้าเขตตรงนั้นไง
คุมผ้าโรงพยาบาล
คุมทั้ง
คุมผ้าทั้งโรงพยาบาล
เอาผ้าปิดผ้าปิดก็ไม่มืดก็มืดแล้ว
เดี๋ยวบอกอีกทีนะคะว่าจะออกอากาศวันไหน
นี่เขาถ่ายเทปนึงป่ะเขาถ่ายในเทปป่ะ
ไม่นี่เริ่มเทปใหม่ละ
ไม่เมื่อกี้ที่ไปขอเขาอ่ะเขาให้ถ่ายในเทปนึงอ่ะ
ขออะไร
ที่พี่บอกให้เล่นฟรีเมื่อกี้
ฉันแบบเว็บพอดี
เอานั่นเร็วเร็วเร็ว
เลยจ้าบอกให้เร็วเร็ว
เร็วเร็วไม่ได้รู้
เร็ว
เฮ้ยค่ะ
แคบแคบเขาบอกแคบแคบ
เงียบเงียบนี่
ถ่ายไม่ได้
ถ่ายมันเร็วๆกล่องมันยานมันก็เลยถ่ายได้
น่ะโคโรเสงอย่างที่อยู่
โคโรแสงจากที่
ขอตั้งหน่อยซื้อใหม่ขอตั้งขอตั้ง
โอ้ไปเนไม่มีตังค์นี่ โอ้ไปรวยนี่ไปเงินเยอะนี่
ไปบอก
แต่ไปงกนี่
อาชีพวันนี้ไม่งกนี่
คืออะไร
ช่วยได้ไหมอะ อะไร
ไม่ ไม่พอไม่พอ เน็ตขาวมากเลย
บอก ยิลีบอก
เขาเยอะเขาเยอะมาอีกเข้าหาไฟ ทางนู้นฉากมาเห็นเงาเขาอะ
ถ้าไม่กำปีกำแพงต้องมีท่านี้ อัพแอร์
อัพแอร์
ตัวนึง
ไม่มีอัพแอร์ด้วย
หันหน้าหาใครอะ
เดี๋ยวนะ ไปทางนู้น
อันนี้มาทางนี้แล้วนะ
เหมือนตุ๊กแก
พี่ต้องเปลี่ยนเคสนี่
คือตอนนี้เลอะทั้งตัวนะ
สงสารแม่ดิแม่ซักเสื้อ
ไม่เนสต้องแกล้งไม่กลัวมันมันจะได้ไม่มาหา
ก็ไม่ได้กลัวมันหรอก
จริงเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเห็นแล้ว
ไม่เอา น่าเกลียดจะตายสักอะไร
แต่พี่อะกลัวตุ๊กแกแต่จิ้งจกไม่กลัวแต่ถ้ามันตกใส่ถ้ามัน
ร้อน
ใจนะคนเคยมันโดนตกใส่
ไฟยังไม่ล้าง ใส่
แว่นตาไหม
เขาเล่นลืมที่ไหนอะ
ห้องน้
จริงปะ
ำหน้า เคาน์เตอร์กระจกนั่นน่ะ
จริงมะ
เออ
โอ้ my god
วางหงายท้องคเมนอยู่นะ
โอ้แต่แดดเมื่อกี้แรงมาก แบบ ถูกเผาเลย
มันมืดมากเลยนะ
หนูว่าอะไรนะละครเวทีอะหนักนะเมื่อกี้โอ้โหใกล้กว่าละครเวที
โอ้ยอยากเห็นปะ
แต่กล้องเขาสวยนะ
อยากเห็นปะ เห็นยัง
ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหาก่อน
สวยไหม
สวย
เฮ้ยไม่จะออกอากาศอะ
อยากให้ออกเร็วๆด้วย
อยากดูเลยอะ
ส่งไปในไอจีแล้วนะ direct message
เออฟ้าคือที่ชาร์จแบตพี่ด้วยนะ
เอาฟ้า
ฮะ อะไรอ่ะพี่นิด
เฮ้ยอันนี้เขาตัดต่อเหรอ
ไม่ใช่ ถ่าย ถ่ายจากมอนิเตอร์
มันมืดอะตอนที่ถ่ายยัง
เขาใช้ฟิลเตอร์ไง
ก็นั่นแหละอันนั้นตอนที่เขาใช้ไฟ
อันนั้นคือมีไฟแล้วนะ ไฟสว่างนะ
ที่ไฟสว่าง
อันนั้นไฟสว่างแล้วนะ ที่เนตร้อนๆเนี่ยในไฟนั้นเนี่ย
นั่นแหละสว่างจ้า
อ๋อ
สวย
อันโมลีมิดาเอ็นละโมมันลีมิดา
อังอังอัง
เพลงพอไหมวะ มีหมูไม่มีเพลงนี่
อยากไป
ถ้ามันรู้มันรู้ไม่รู้เมโลดี้
เออสีใส
เพลงมาเมโลดี้ไง
ปีพี่ได้ทาย เดี๋ยวพี่เปิดให้เอามาสลับกัน
ฟังแต่เพลงแห่งหัวใจน่ะ อะไร อะไรเหรอ
เดี๋ยวดิ
มันแบ๊วไปนะ My Melody ไงซื้อกซื้อกซื้ออูอูอูมาโลนาโนเมโลเมโลดี้ไง
จ้ะ
ดูแต่เซเลอร์มูนเค
ด้วยพระแห่งจันทราจงสมแดงนิทานบัดนี้
แต่ต้องโป๊ด้วยนะ
โอ้ย
อาศัยแฟน สอง
น้อยไม่มาเลย
ยุงบินเข้าตา
ตายในปาก เหมือนปิ้งคอแล้วหมดหายใจ
เสียงระฆังดังหง่ามาก
กองอยู่ใต้ลิ้นเต็มเลยตอนนี้
คนกินยุง
เมื่อกี้ร้องไห้สาม
ไม่ได้ถ่ายนะ
ดักรอเขาเนี่ยแหละ
จ้าจ้าจ้า
นั่งรอผู้ชายใช่ไหม
บอกแล้ว
ผู้ชายไม่มาร้องไห้เฉยเลยนั่งรอผู้ชาย
เรื่องจริงอย่าไปรอเกินครึ่งชั่วโมงนะ
15 นาทีก็ด่า
โอ้ย
รอทั้งชีวิตอ่ะ
มันได้แล้ว
โอ้ย
อีเชอรี่ไง เชอรี่ไงไม่
ด่าเขาไหม
แล้วพ่อแม่เชอรี่ก็ไม่ตามลูกกลับบ้าน
เคย เกิดมาไม่เคย ไม่ตาม
ทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนเด็ก เด็กใหม่แล้วมาเรียนมาอยู่เรียนที่นี่มั้งไม่รู้กำพืชมันอ่ะ
แกไม่รู้กำพืชตัวเองเหรอ
ไม่รู้อ่ะรู้แค่ว่าเป็นเด็กเนิร์ดเรียบร้อยเรียนเก่งได้เลข100 คะแนนไป
ร้อยคะแนนเต็ม
เอ
คอม้
ย
สังคมได้
สังคม 55
ชีวิตจริงอ่ะ
55สังคมได้55
เอาเดี๋ยว
ฟ้า
ฮะ
สังคมได้เยอะแต่คณิตน้อย
อย่า
จริงๆชีวิตจริงได้สังคม 100คะแนนเต็มได้เลข 55
ชีวิตจริงอ่ะ สังคมร้อยนะ
บ้าก็เด็กศิลป์น่ะเพราะว่าเป็นเด็ก
เลขตก
ศิลป์ฝรั่งเศส
ที่สังคมเก่งไง
บองชู กัมมังสวะ
กำลังตะเลวุ
เอาคนละภาษา
ฮะ
ไม่ได้
เขมรละ
อะไรเหรอ
ซาบะ
อ๋อ
กำลังตะเลวุแคบรี
คิดฟ้านะมันนิ่งๆยังไงอะ
แคบเบียงแม็กซี่เอฟ น้องคนที่ชื่อเจนนี่อ่ะ เป็นลูกครึ่งฝรั่งเศส
เหรอ
ที่ผมแดงๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เล่นคู่กันสามคนนะคะคนที่หน้าฝรั่งสุดอะ
เอากินแบบมือนิ่งๆเลยดิ
จ้าจ้าจ้า
คนที่ตัวสูงสุดอะ
เปียผมฝรั่งใช่ไหม
คนนั้นลูกครึ่งฝรั่งเศสพูดแบบ หอยๆเลยพูดกับพี่พูดกับ
ที่พูดว่าจะเอาอะเหรอเนทก็พูดฝรั่งเศสเขาเลย
เน่เน่เน่ต้องพูดภาษาญี่ปุ่น
ฝรั่งเศสฝรั่งเศสฝรั่งเศส
ที่ถามเนทว่าจะเอา
ฮาจิเมะมาสเตะ เนสเดส โดโซโยชิกุโอเนกาชิมัส
เชิญครับ
โดโซ
เนทน่ากินเหรอ
เออ ไม่ใช่
เชอรี่น่ากิน
เป็นแนะนำตัวเป็นภาษาญี่ปุ่นไงก็เห็นแบบเข้ากัน
ภาษาไทยไม่รอดเลย
กับหน้า
พูดว่าอะไร
ฮาชิเมะมาสเตะ
ฮาชิเมะมาชิเตะ
เดสเดส
เดสเด
โดโซ
โดโซ
โยโรชิกุ
คูโบตะ
เห็นหน้ามันป้าก็มันไม่ไปกับแกแล้ว
โดซูบิ มิซูบิชิอิเล็กทรอนิกส์
โตชิบะ
ฮิตาชิฮอนด้าไปให้ครบโลก
แล้วก็ ทำไมไม่
อีคืออีคืออีว่าเนี่ย
มา
เฮ้ย
ฟ้า
ฮะ
ตัดเองนะ กล้อง
สุกี้สุกี้ไงแปลว่าชอบ
ใช่ซูกิ
สุกิยากิ
นะ
สุกิยากิ
ซูกิยากิ
ชาบูชาบู
ชาบูชาบู
อยากกินคุ
อาโออิ
นั่นไง
ยากิโซบะ
เฮ้ย ยาโยอิ
อ๋อเหรอ เมื่อกี้พี่พีตกใจโคตรขำอะ
หลอกหลอก
อยู่ๆก็เดินมา
ไม่เคยเห็นอ่ะ
เออ
หลอก
ไม่
ไม่เชอรี่เห็นผีไหม
ตอนแรก มันมุมแรกไปมันไม่มีคนอยู่ไม่ตอนแรกนึกว่าจะเป็น
เห็นแต่ที่ตอนไหนตอนไหน
ยุงกัดขา
สีเนสนะที่แบบผีหลอก
ดีที่มันกัดขาพี่หลัง
โอ้ยให้มันกัดอะไรล่ะ
แล้วแต่พี่หลัง
ตอนแรกนึกว่าเนสจะเป็นผี
กัดแขนแล้ว
ผีได้สวยขนาดนี้วะ
เถียงดิเถียง
เขาแต่งไม่ลงไม่เถียงพวกนี้ไม่อยากเถียง
เอ้ยไม่น่าชม
พ่อบอก ไม่ต้องเถียงเรื่องพวกนี้
มีหน้าพ่อไม่เคยเถียงเลยบอกว่าพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อไม่เคยเถียงเลย
พ่อบอกว่าโอ้พ่อชินแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
พ่อเบื่อแล้วเพราะว่ามีแต่คนพูดทุกวันทุกวัน
อืม
หนูได้ยินแต่หนูป.4
อ๋อ
พูดอย่างเงี้ยไม่เปลี่ยนคำเลย
ว่าพ่อหนุ่ม
กลับบ้านมาก็แบบ
เด็ก
ตอนนั้นหนังเรื่องอะไรวะสอนรามมั้ง
รอ สอนราม
บอกดูหน้าสอนรามในทีวี เนท พ่อเบื่อมากเลยนะ นับวันมีแต่พ่อว่าเหมือนสอนรามพ่อไม่รู้ทำไงวะ
นึกถึงพ่อวงแตกเลย
ใช่อยู่บ้านอย่างเงี้ยแหละ
รู้แล้วว่าเนทเหมือนใคร
ไม่เหมือนพ่อ
ตอนนี้พ่อบอกเริ่มเหมือนณเดชน์แล้ว
ใช่
พ่อบอกเหมือนเจมส์จิ
เจมส์จิ
ใช่
เหรอ
เจมส์จิราวัฒน์
ก็คงมีบางอย่างที่เหมือนนะพี่ว่า
ไม่ใช่ยุ
พ่อว่าเหมือนพ่อเหมือนนาเดชน์พี่วิวเรียกพ่อเรียก พ่อปกติพ่อจะให้พี่วิวเรียก นามนนามน แล้วเป็นนาเดชน์นาเดชน์ นาเดชน์นาเดชน์นาเดชน์ ไอทิดเดช ไม่ใช่นะ
ไปกลับบ้านกันเถอะพี่น้อง
Let's go tomorrow at 9 a.m. is hospital 9 Bangkok International
ขออีกรอบค่ะ
ไม่ได้บางประกอบ
บางประกอบ
บางประกอบ 9 International
One more time.
One more time.
ไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
Tomorrow I'm go to ละครพวงมารละครพวงมาร
ถึงไหนแล้วอ่ะ
What time? What time? 9 9 9
O'clock.
a.m. 9 a.m. at Hospital 9 Bangkok International School.
สกูอะไรสกูนี่มันโรงเรียน
บางประกอบ
บางประกอบ
Hospital
อย่านะอย่าอีกนะห้ามมันมออีกนะ
เอาไม่มอแล้วไม่มอ
จำไม่ได้
เดี๋ยวมันจะไม่
ทูมอแล้วกัน
Let's go. Let's go.
กล้องหน้าหน่อย ยังไม่ได้คิดอะไรเลยกล้องหน้าดีกว่า
คิดมาไม่ทันถ่ายกับเด็กนักเรียนเนาะ
เออ
หันหน้าไปทางนู้นบ้างเห็น
ฟ้าก็ไม่ถ่ายเลยอ่ะ
เออ เชอรี่จะดูแก่ขึ้นมาทันทีเลย
ก็ออกทางนู้นแล้วก็ไปทะลุออกด้านหน้าเหมือนเดิม ตามได้มาตามได้มา
ตามนี้มาตามทัน
พี่จะไปขึ้นทางด่วนเหรอ กูก็วันไปสองรอบ
ได้ ก็ออกทางวิภาเลย
ออกวิภาวดีปะ
ใช่
ไม่วิภา
ไปยูเทิร์นใช่ไหม
ก็ออกรูนี้แหละ รูนี้ออกทางนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็
ไปยูเทิร์นสะพานใต้ปะเลยไป
ใช่ไหมก็คือซ้ายแล้วก็ไปยูเทิร์นแล้วก็ซ้ายแล้วไปยูเทิร์น
ข้างหลัง
สร้างด่วนศรีสมานต้องออกวัด
ออกมหาลัยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา ไปทางวัดนาวงศ์
แต่ข้างหลังเหรอ
แต่ข้างหลังทางด่วนศรีสมาน
เราไป เนทไปข้างหน้าใช่ไหม
ศึกษาไว้ไงเผื่อหนูได้รีบไปทำงานตอนต่อไป บางเอกออกได้หลายทาง
แต่บางทีตอนเย็นมันชอบติดอะวัดนาวงศ์มันติดตรงไอ้ซอยก่อนที่มันจะออกถนนใหญ่อะ
แถวเสรณี ขากลับก็จะไปกลับทางนั้นนะเมื่อกี้
บ๊ายบาย
Baby.
Goodbye.
เฮ้ย see you.
See you.
อะไรตกไหม
เออพี่เหมือนมีอะไรของใครตกนะ
โอ้ no no เอาสายหนูสายหนูสายหนู
สายหนู
แล้วถามว่าอะไรตกไหม
เหงื่อแตก เหงื่อแตกเลยอ่ะถ่ายรูปอ่ะ ร้อนอ่ะ
เอารถเราจอดนู่น
แอปแอร์
นั่งนานขาเที่ยงเลยอะ
จอดรถนักเลงมากเลยอ่ะ
รู้บ้านใครใหญ่ในนี้นะนะ
เห็นว่าเป็นถิ่นตัวเองเหรอเนส
กินหนู มอไซค์นี่ไม่เก๋กว่า
อ๋ออันนี้เหรอมอไซค์น้องเขา
ถ่าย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 ไหมถ่ายไหม
เดี๋ยวจะไปลงรถ
ไม่ถ่าย
ล้มใส่รถพี่ซี่
เท่าไหร่อะคะ
แสนหอ
โอ้ my god
โอ้ my god
2 อาทิตย์ก็ได้ครับ
เนสอยากถ่ายป่ะ หนูขอนั่งนะ
เนสขอขับไหมตรงนี้ไหม
นั่งอย่างเดียว
ไม่ได้มีที่รองไง
เลย
ขอบคุณ
โอ้โห
ไปทำแสงดิ
จะดีอ่ะ มอไซค์จริงเหรอ
เวอร์
ผัดโผนะเนี่ยผัดโผนะเนี่ย
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลง
เอามุมไหนบอกมา
เอาก้มไปก่อนนะ
จ้าให้ดูรถซ้ายมาขวามา
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆมันเหมือนอยู่นิ่งๆโจรมุมตึก
เฮ้ยขอล่มหน่อยขอล่มหน่อยไม่เหมือนจริงไม่เหมือนจริง
ขาววางแบบขับดิ ขาไม่ถึงพื้นเลย
ลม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 
นั้นบ่อยหนูเคยขับอยู่ที่เซ็นทรัลอะ
เซ็นทรัลเซ็นทรัลลมลมลม
ของเล่นเหรอ
เฮ้ยพี่เอาพี่เอาเหมือนของเลยนะ
ของเล่น
เหมือนของอยู่เซ็นทรัลอะ
เกมมาเหรอ
ลมไม่มีเลย
ดีใจใช่ไหม
โอ๊ย
หัวใครล่ะ
มีกระจกด้วยอ่ะ
เอ้า เขามีทุกคันเลยนอกจากในถอดออก
เฮ้ยกระจกสวยกระจกสีฟ้าใช่ไหมอันนี้มันไม่นี่กระจกสองสวยนะ
กระจกสีส้มไม่ได้เหรอ
เปิดแฟนให้
ขับรถมือเดียว
ไปรถเลย
เฮ้ยขับรถปล่อยมือ
โอ้ยพี่จี้ปิดเถอะ เปิดไมค์
แสงรถมัน
แสงรถเข้า
ได้ไหม
แสง
ย้อน
รถเข้า
สวยสวยถ่ายได้
สวยสวย ป้าเดี๋ยวรถเข้ามา
ตอนลงดีนะโอ้โห
พี่ซี่เปิดทำไมไฟ
พี่ซี่เปิดไฟให้
จะให้มัน
อ๋อ
ถ่ายแบบว่ามีวิงวิงอ่ะ
อยู่ไหนอะ
อ๋อ
ถ้ากำลังออก
เท่มาก
เอาก็ขับมืด
ไอ้เนี่ย
อะไรนะพูดอะไรนะ
ทำไมเสื้อมันเรืองแสง
เนทอยากใส่เหรอ ขอเช่าพี่ก็ดิ
เจอกันเนี่ย ลบได้เลย
เป็น AR ที่แบบว่าโคตรหล่อเลย
ไม่ใช่
โอ้โห เออ นั่นแหละ
เดี๋ยวอันนี้เราเห็นอะไรวิ่งผ่านมา
ใคร
ลูกคู่
ผี เคยล้มไหมอ่ะ
ไม่ถาม
ถามได้เป็นมงคลมาก
ไง
ไม่เคย
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ถามไงเพราะรถมันแพงไงคงไม่กล้าล้มหรอกอะไรเงี้ย
มันห่วงรถหรือ ไม่ได้ห่วงคน
คือถ้ารถจะทับตัวเองรถจะให้ทับตัวเองก่อน
เหมือนพี่ตอนนั้นเหรอที่เอาขามารับ
ห่วงรถไงตัวรถพังเอาตัวรับไว้
อาจจะมันแพงไม่เอาไม่กล้าออกมา
เหรอ
เดี๋ยวหล่นมาไม่คุ้มทุน
ไม่เป็นไรในหมวกถูกไม่เป็นไร
เฮ้ยแต่มันสีด้านนะสวยดี
ถามเขาลูกกันไหนแพงไม่จับ
เฮ้ยสวยป่ะแสงสวย
รถอะไร
อ๋อของพี่ซี่ใช่ไหม
แสงมันเข้าได้นั่น
โอ้ยสวยมากเลยเดี๋ยวนะ
ในมุมมืดใช่ไหม
ไม่ใช่
ฉันก็รักของฉันเข้าใจ
โอ้โหเพลงใครอะ
นิวจิ๋วไง
เอาเหรอ
สามี
ลงไม่ได้
ไอ้นั่นเลย โซเชียลแคมเลย
ฉันรักของฉันก็รักของฉัน
มันต้องมีคนร้องกำลังหาคนร้องอยู่
นี่ไงพี่ซี่พูดด้วย
เมื่อกี้พี่กระเทยแต่งหน้าพากันร้องอ่ะแยกกันเป็นนิวเป็นจิ๋ว
พี่แย่งเป็นนิวนะ พอพี่ไม่จิ๋ว
พี่ซี่เล่นตัวเอง ทั้งวันอ่ะ
พี่เป็นนิว
ไปเถอะ
ไม่พี่ซี่ตัวพี่อะยาย
บายบาย
บายบาย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง อย่ามายุ่งเลยไม่ต้องมายุ่งอะไรกับฉัน
นี่ราคาถูกเลย
ไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาบีบฉัน
โอ้ยเจอแฟดเข้าหมดเลย
ว่าเอาไอ้บีเอ็มที่กระบี่ดีกว่าที่เมซ้อนอ่ะ
มารุโกะ
ได้ป่ะคันนั้นอ่ะ
มารุโกะ
มันจะ